ทำน้ำผัดไทยเอาไว้นะครับ อันนี้คือ เอ่อ มะขามเปียกแล้วก็น้ำตาล มะพร้าว แล้วในนี้มี น้ำกระเทียมทองด้วยนิดนึง เดี๋ยวคั้นเอากากอันนี้ออกก่อน อันนี้คือ <coughs> น้ำมะขามเปียกนะครับ แล้วก็น้ำตาล น้ำกระเทียมดองนิดนึง อันนี้น้ำตาล มะพร้าว เดี๋ยวเราจะ ใส่ส่วนผสมอย่างอื่น แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนหม้อใหม่ เพราะว่านี่ค่อนข้างเล็กแล้ว เราจะนำไปเคี่ยว ในส่วนผสมต่างๆ เดี๋ยวจะบอกนะครับ ว่าต้องใส่อะไรบ้าง อันนี้คือน้ำมะขามที่ผมกรองมาเรียบร้อยแล้ว เราจะนำไปเคี่ยว ให้ให้มันอยู่ตัว ให้มันเข้มข้นขึ้น เพราะว่า เราทำขาย แล้วเราน้ำผัดไทยเนี่ย เราสามารถแช่ตู้เย็นเอาไว้ได้ประมาณเดือนหนึ่งหรือเดือนกว่านะครับ เพราะว่าเราจะเคี่ยวให้มันรัดตัวแล้วก็สีเป็นออกคล้ำๆนิดนึง ให้ทุกอย่างสุกแล้วก็ ไม่ไม่บูดนะครับ เนี่ยเราจะทำแบบนี้ไป เดี๋ยวจะเอาไปเคี่ยวไฟ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีส่วนผสมอย่างอื่นด้วยครับ